สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้ก็จะไม่แนวทางลาวพัฒนานะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ลาวพัฒนาของเรารอบที่ผ่านมานะคะ เอ่อ ตัวรูดตัวฟันของเราไม่มานะทุกคน แต่ว่ามานี้นะ นี่ทีเด็ดทีเด็ด <laughs> ทีเด็ดคือหนึ่งสามของเรานะคะ มานะทุกคน เน้นด้วย เน้นเก้าสองกับหนึ่งสามนะทุกคน แล้วก็มาวินเห็นไหม นี่หนูวินให้นะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะ นี่นะคะ ลาวพัฒนานะ อ่า ลาวพัฒนาก็มากับเขาด้วย อ่ะ อ่ะ ถ้าใครเล่นวิ่งด้วยก็คือไม่เข้านะคะ แต่ถ้าใครเล่น อ่า เล่นที่เรา เรา เราวินให้นะจะเข้านะทุกคนนะคะ มารอบใหม่ มา รอบต่อไปได้อะไรเอ่ย ฟันหนึ่งนะคะ ฟันหนึ่งนะคะ ฟันหนึ่ง เจาะเลย เจาะตามตัวไปเลยนะคะ แล้วหนูจะให้วินอีกทีหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็ถ้าสี่ก็สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ดนะคะ เจ็ดศูนย์นี่ก็สำคัญนะทุกคน อืม อะไรดี อะไรดี หนึ่งเก้า ก็คือตัวเดียวของเรานั่นเองนะคะ แล้วจะจะเพิ่ม นี่ พอแล้ว เด่นหนึ่งกับเก้านะคะ เด่นหนึ่งกับเก้านะคะ หนูเดี๋ยวหนูวินให้นะ ทุกคน เด่นหนูวินให้หมดแล้วแหละ หนึ่งศูนย์ เอ้ย เอาหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดอะ นะคะ ประมาณนี้นะ ทุกคน ลาวพัฒนาแค่นี้เองค่ะ ไม่เยอะแยะอะไรมากมายนะคะ เด่นหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด เก้า เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด นะทุกคน จะเจาะ เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด ให้เกรงใจนะ จริง ถ้าใครชอบก็เล่นนะคะ อืม หนึ่งเก้าคือตัวเด็ดนั่นเอง หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด เก้า เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด นะคะ เก้าสองอยู่นี่แล้ว เก้าหนึ่งอยู่แล้ว ขาด เก้าห้า กับ เก้าแปด นะทุกคน อย่างหนึ่งก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สี่ก็สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด นะคะ ประมาณนี้แหละนะคะ อ่ะ ใครชอบตามนะคะ ใครไม่ชอบผ่านนะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ถ้าใครอยากสนับสนุน ถ้าใครถูกหวยกับเรานะคะ สนับสนุนกระดาษปากกา ค่ากระดาษปากกาตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี รวยปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ